บ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะฮะอธิบดีอัยการเอาขออภัยอธิบดีปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเรียกไม่ค่อยถูกเลยนะ
<laughs> ไม่ค่อยคุ้นนะฮะขอขออภัยขออภัยครับ
รู้ว่าเป็นใครเลย อ๋อคือคือคือวันนี้มาเราเห็นว่ามีธนาคารอยู่สองธนาคารในออมสินกับธกส
ครับ
เริ่มปล่อยเงินกู้นะครับแต่ชาวบ้านยังเข้าใจผิดว่าเป็นเงินช่วยเหลือ
ฮะ ครับ
คือเขาช่วยเหลือในการดำรงชีพ
ฮะ
เขาให้กู้รายละหมื่น
ครับ
ดอกเบี้ยน่าสนใจมากบาทยี่สิบต่อปี
ฮะ ครับ
หรือสิบตังค์ต่อเดือนนะครับแต่ต้องลงทะเบียนกู้เขาบอกเขาเริ่มลงกันเมื่อเช้าลงกันไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ของธกสเนี่ยลงกันไป
ครับ
ประมาณสี่ล้านคน
อ๋อ
สี่ล้านรายนะครับ
ฮะ
แต่จะได้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีเงินอยู่สองสองหมื่นล้านมั้ง
ครับ
จะกู้ได้กันจริงๆก็ต้องประมาณสองล้านคนนะครับจะลงไปสี่ล้าน
ฮะ
ก็เลยแนะนำว่าสมาชิกที่ที่ อะไรที่ขอกู้ที่ไม่ได้เงินจากรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
แนะนำว่าให้ ให้ไปกู้อันนี้ดีกว่า
อืม ฮะ อาจารย์ครับ
แต่ก่อนหลังจากเดือนที่เจ็ดเนี่ยประมาณสี่ร้อย ยี่สิบ
ฮะฮะ
ต่อเดือนผ่อนสองปี
ครับ
นะครับ
ฮะ
อันนี้ก็เลยอยากจะเป็นทางออกให้กับชาวบ้าน
อ่าฮะ
ชาวบ้านที่เมื่อวานเห็นแล้วมีคนร้องห่มร้องไห้น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงกันอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
นะครับน่าสงสารมากเลย
ฮะฮะ
น่าสงสารมากวันนี้ต้องต้องต้องให้กำลังใจในการอยู่
ครับ
ต่อสู้กับภัยพิบัติอันนี้นะครับ
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไรมากกันเพียงแต่บอกว่ามันมีทางออกหลายทางนะครับ
ฮะ
ทางออกหลายทางแต่ว่าแต่ว่ายังมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่งก็คือว่าคนที่อยู่รัฐวิสาหกิจบางแห่งไม่เอ่ยชื่อกันว่าที่ไหนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ยังคงทำงานได้ตามปกติเขาบอกเขาก็เดือดร้อน
อืม
เพราะว่า แม้จะรับเงินเดือนเท่าเดิมแต่ว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นผมเลยถามว่าไอ้รายจ่ายเพิ่มจริงหรือเปล่าคุณยุทธ
ฮะ
ผมว่าลดลงนะมาทำงานก็น้อยลงนะ
ใช่ใช่ใช่อยู่อยู่
คุณยุทธก็ไม่ไม่ต้องมาทำงานอาทิตย์นึงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
เออ
ฮะ
ค่าค่ารถก็ไม่ต้องเสียไปละหนึ่งสัปดาห์
ใช่
กินก็น้อยลงเพราะมีแต่ข้าวไข่เจียวกิน
ใช่
กับมาม่า
ใช่
ห้างก็ไม่ต้องเดินนะห้างก็ไม่ต้องเดินโรงหนังก็ไม่ได้ดู
อ่าฮะ
ค่าใช้จ่ายมันลด ผมได้ฟังฟังพนักงานรัฐวิสาหกิจอย่างนั้นพูดนะผมเนี่ยโอ้นี่คุณยังบอกขนาดคุณรับเงินเดือนเต็มนะ
ครับ
แล้วคุณยังบอกค่าใช้จ่ายคุณเพิ่มมันจะเพิ่มได้ยังไงผมบอกว่ามนุษย์เราอยู่ด้วยเหตุผลกันหน่อยนะณเวลานี้คนที่เดือดร้อนกว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือราชการราชการในสบายที่สุดแต่ผมบอกเลย
ฮะ อ่าฮะ ฮะ ฮะ
วันนี้ผมเลยขอร้องว่าคนที่ทำงานราชการเนี่ยช่วยชาวบ้านเต็มที่
ครับ
ทำงานให้เต็มที่นะครับเพราะว่า ทำงานบางแห่งก็วันเว้นวันบางแห่งของผมนี่ให้หยุดอาทิตย์หนึ่งเลย
ฮะ
เพราะว่าถ้ามากันวันเว้นวันนะแล้วเกิดมีวันไหนเป็นทุกคนมันต้องติดทั้งสำนักงานเพราะฉะนั้นให้หยุดเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปเลยง่ายกว่า
อืม อ่าฮะอ่า
นะครับไม่วันเว้นวันไม่ได้นี่อันนี้ก็คือคือฝากอยากจะฝากไปถึงคนที่รับราชการคนที่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอย่าเพิ่งบ่นเลยว่าค่าใช้จ่ายสูงอย่าเพิ่งบ่นว่าลำบาก
อ่า ครับ
คนที่ลำบากกว่าเราเนี่ยมีเยอะพี่น้องแท็กซี่เราว่าเมื่อเช้าดูข่าวก็เปลี่ยนไปเป็นอ่าส่งไปรษณีย์แทนละโอ้ก็พออยู่ได้รายได้วันละห้าร้อยหกร้อยที่เหลือวันนี้แท็กซี่ข้างบ้านผมนี่เหลือสองร้อย
ครับ
บอกไม่มีตังค์ซื้อข้าวละผมกำลังจะแวะไปที่สันนิบาตสหกรณ์เนี่ยผมมีข้าวหอมอยู่ประมาณสักยี่สิบโลจะไปแจกคนละโลคนละโล
อืม อืมครับฮะ
นะครับถ้ามีมากกว่านั้นจะไปทิ้งให้สคแล้วแต่มีนิดเดียว
ฮะฮะ
ไว้โอกาสหน้าถ้ามีมากใครจะได้จะได้ช่วยผมอยากให้ช่วยเหลือกันมากที่สุดนะครับ
นะฮะนะฮะ
วันนี้ก็ฝากก็คิดไว้แค่นี้อดทนกันอีกนิดเดียวก็อีกนิดเดียวอีกประมาณสักเดือนนึงเนี่ยผมว่าเดือนหน้าเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับนะ
ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนครับโดยเฉพาะพี่น้องแท็กซี่อดทนอีกนิดนึงนะครับวันนี้มีคำถามนะครับอยาก
ครับ มีคำถามฮะอาจารย์นะฮะ
ร้อยห้าสิบหกละ
ครับเริ่มต้นจากคุณสุนทรบอกว่าตัวเองเนี่ยเปิดบ้านให้คนเช่า แต่ผู้เช่าเนี่ยค้างค่าเช่ามา สี่ห้า เดือนแล้วซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้พักอยู่ที่ห้อง นะฮะแต่สิ่งของเขายังอยู่อยากถามว่ากรณีแบบนี้เนี่ยสามารถจะตัดน้ำตัดไฟแล้วก็ยกเลิกสัญญาเช่าให้เขาออกไปได้หรือไม่ครับอาจารย์ครับ
คือคือคำคือเขาอยู่หรือเปล่าเขาถ้าเขาอยู่เราไปตัดน้ำตัดไฟไม่ได้
ฮะเขาไม่อยู่ครับ
ไฟไม่ต้องตัดแล้วครับน้ำไม่ต้องตัดถ้าถ้าถ้าไม่อยู่เราไปปิดประกาศไปนิดนึงแล้วไม่อยู่เราขอปิดตัดน้ำตัดไฟและแจ้งยกเลิกการใช้น้ำใช้ไฟชั่วคราว
ฮะ ครับ ครับ
นะครับก็จะได้ไม่ต้องเสีย
ครับ
ในระหว่างที่ไม่มีคนอยู่แล้วของเนี่ยจะเก็บรักษาไว้
ครับ
นะครับ ก็ยึดหน่วงเอาไว้ว่ามาชำระค่าเช่าเมื่อไหร่ก็มาเอาของไว้ด้วยอย่างนั้นทำได้ครับแต่ต้องแจ้งปิดประกาศให้ชัดเจนนะครับ
ฮะ ฮะนะฮะ อีกคำถามหนึ่งนะครับบอกว่าคุณมนัสบอกว่าคนข้างบ้านเนี่ยนะฮะได้เข้ามาทำร้ายร่างกายลูกชายที่หน้าบ้านของตนเอง ตนเองก็เลยไปลงบันทึกประจำวันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวคนข้างบ้านมาสอบปากคำหลังจากนั้นคนข้างบ้านก็แจ้งความกลับว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยเมาสุราแล้วก็ได้ไปทำร้ายร่างกายของลูกสาวเขาก่อนซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นแฟนเอาเป็นว่า คู่นี้เขาเป็นแฟนกันมาก่อน
อ่า
อยากทราบว่าแบบนี้จะดำเนินการยังไงครับ อืม
มันก็ต้องสอบข้อเท็จจริงฟังพยานหลักฐาน
ฮะ
ถือว่าสมัครใจเขาวิวาทกันแต่
ฮะ
แต่อีกแต่ฝ่ายที่ไปแจ้งก่อนเนี่ยคงได้เปรียบกว่า
ครับ
ฝ่ายที่ไม่แจ้งอาจจะเป็นการแก้เกี้ยวว่าต้องต้องต้องอาศัยพนักงานสอบสวนว่าสอบข้อเท็จจริงให้ชัดนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นสมัครใจก็ต้องโดนทั้งคู่ถ้าไม่สมัครใจก็โดนฝ่ายเดียวครับ
อ่านะฮะอีกคำถามหนึ่ง คุณพลวัฒน์ครับบอกตัวเองจอดรถติดไฟแดงพอไฟเขียว รถกลับไม่สามารถขับได้ตนเองก็เลยเปิดไฟกะพริบเป็นสัญญาณว่ารถเสียหลังจากนั้นคู่กรณีคือคือมีรถขับมาข้างหลังแล้วก็มาชนท้าย ซึ่งคู่กรณีเขาก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับผิดชอบอ้างว่าตนเองมาจอดรถขวางทำไมแล้วเขาก็ขึ้นรถขับหนีไปเลยนะฮะก็ถ่ายรูปเอาไว้นะฮะ ไปแจ้งความบอกว่าถ้าหากว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ไหมหรือว่าต้องรอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการเองครับ
ไม่ต้องครับคือลงประจำวันมาแล้วแจ้งความดำเนินคดีว่าทำขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายและหลบหนีไม่แจ้งเหตุอันที่หนึ่งอันที่สองเราก็เอาประจำวันเอาการสอบสวนนั้นไปแจ้งไปไปฟ้องคดีเรียกค่าเสียหายได้
ครับ ฮะ ครับ
ไม่ใช่ว่ารถคันหน้าจอดแล้วไม่ออกแล้วเรามีสิทธิ์ขับชนไม่ใช่นะครับ
อ่า
ไม่ใช่เราอยู่หลังเราก็ต้องหลบอ่ะถึงถ้าเขาจะแกล้งจอดเราก็ต้องหลบไม่ใช่ไปชนครับ
ครับ คุณชมัยพรบอกโดนฟ้องร้องว่าหมิ่นประมาทอยากทราบว่าโทษของหมิ่นประมาทเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ต้องเป็นโทษจำคุกกับโทษปรับนะหมิ่นประมาทธรรมดาก็สองปีสามปีมั้งโทษขั้นสูงนะครับแต่ปกติแล้วถ้าศาลก็จะดูถ้าคนถูกหมิ่นประมาทนั้นเสียหายร้ายแรงส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทษปรับโทษจำคุกอาจจะหกเดือนหรือรอรอการลงโทษไว้นี่แต่โทษปรับสักสามพันห้าพันครับ
ครับ ฮะ ครับนะฮะคุณพรชัยบอกตนเองกับแฟนในเลิกกันนะครับระหว่างนั้นแฟนก็กำลังตั้งท้องอยู่ พอคลอดลูกเสร็จ แจ้งแต่ชื่อแฟนเป็นมารดาของเด็กในใบเกิดนะฮะแต่ไม่ยอมแจ้งชื่อตนเองเป็นพ่อเด็กต่อมาก็นำลูกสาวมาให้ตนเลี้ยงอยากทราบว่าตนจะสามารถไปแจ้งชื่อเป็นพ่อเด็กเพิ่มเติมในในสูติบัตรได้หรือไม่ครับ
เอ่อ จดทะเบียนกันนะบ่าไม่ได้จด
คาดว่าเป็นอย่างนั้นครับ
อ่าคือให้แม่เขาไปแจ้งเพิ่มได้นะครับที่จริงแม่เนี่ยแจ้งได้
ฮะ
ขอแก้ไขเพิ่มเติมมันเปลี่ยนชื่อพ่อชื่ออะไร
ฮะ
ถ้าไม่แจ้งนะถ้าไม่แจ้งเราก็ไปฟ้องทีหลังว่าเราเป็นพ่อเด็กก็ได้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสามีโดยชอบด้วยกฎหมายแต่เป็นเรื่องแต่เรื่องพวกนี้ผมอยากจะบอกว่าเป็นสิทธิของเด็กนะครับ
อ๋อ ฮะ ครับ
ถ้าคุณแม่ทั้งหลายที่ถูกผู้ชาย ไม่รับผิดชอบเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะถึงเขาไม่จดทะเบียนสมรสเราก็แจ้งชื่อเขาเป็นพ่อเด็กเพราะว่าเป็นเป็นสิทธิของเด็กเวลาโตขึ้นเนี่ยถ้าเขาจะอาจจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกได้ครับ
ฮะ ครับ ฮะ คำถามสุดท้ายครับอาจารย์ครับนะฮะคุณยานพันธ์ถามว่ากรณีภาครัฐเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือน ถ้าเราเนี่ยขับรถแท็กซี่ แต่ไม่คือขับรถแท็กซี่แต่ไม่ได้เพราะว่าระบบ เอ ไอ ที่เราคุยกันไปเมื่อวานนะอาจารย์บอกระบบ เอ ไอ ตรวจสอบผิดพลาดบอกว่า คุณเป็นเกษตรกร แต่เราไม่เคยเป็น มีหลักฐานการทำงานตลอด สี่สิบ ปีถ้าจะอุทธรณ์ แล้วยังไม่ได้จะฟ้องศาลปกครองให้รับจ่ายได้หรือไม่ครับ
ถ้าเป็นรักษาสิทธิ์ก็ทำได้ครับ
อ่า
การปฏิเสธ คือการที่ไม่จ่ายเนี่ยเท่ากับเป็นการออกคำสั่งของรัฐไม่จ่ายเป็นคำสั่งทางปกครอง
ครับ
ศาลไม่จ่ายให้เธอว่าเธอไม่มีสิทธิ์เราก็ใช้สิทธิ์ในการฟ้องศาลปกครองได้แต่ผมคิดว่ากระทรวงการคลังก็คงจะแก้ปัญหาเรื่องนี้จากจากจากที่เห็นว่ามีข้อหาเรื่องเกษตรกรต้องเรียกว่าเป็นข้อหานะข้อหาเป็นเกษตรกรเยอะนะคุณวิริยเห็นไหมครับเขาถึงยกเลิกเรื่องของเกษตรกรจะให้ทีเดียวสามเดือนต้องยกเลิกไปก่อน
ฮะ ฮะ เออ ครับ ครับ ฮะ อืม
เพราะ ข้อมูลมันเป็นเกษตรกรไม่รู้มันหลั่งไหลมาจากไหนเยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้อันนี้จวนเป็นปัญหาอยู่ผมบอกใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งฟ้องศาลปกครองเลยเพราะผมก็ขี้เกียจทำคดีเหมือนกันไม่ใช่อะไรหรอก
ฮะ ครับ อืม
อ่ะเราผมรอรออดใจกระทรวงการคลังเอาใจช่วยวันนี้วันนี้จริงผมก็วิจารณ์รัฐบาลบ่อยๆแต่วันนี้ต้องเอาใจช่วยกัน
ครับ
ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเอาให้ปัญหาให้มันจบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวิจารณ์กันใหม่ครับ
ฮะหมดคำถามแล้วครับอาจารย์ครับหกคำถามวันนี้เข้ามาต่อเนื่องจากเมื่อวาน
เป็น
สี่ร้อยห้าสิบหก คำถามก็เป็น สี่ร้อยหกสิบสอง คำถาม
โอเคตรงกันที่ผมจำเป๊ะเลยเอาละครับ อ้าวอาทิตย์หน้าคุณนี้หยุดใช่ไหมเห็นไหม
ต้องรอ
ไม่ไปกันแล้ว
รอแต่สัปดาห์เขาเรียกไงสัปดาห์ต่อสัปดาห์ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ครับอันดูเป็นสัปดาห์สัปดาห์งั้นซื้อปลากระป๋องเก็บไว้ด้วยนะถ้าไม่ก็ขอคุณสุนันท์ไปก่อนก็ได้
ฮะ
โอเคอาทิตย์หน้าพรุ่งนี้ก็คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โอเค ขอบพระคุณมากครับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะฮะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด